อ่ะพี่ขวัญล่าสุดเนาะเห็นบอกว่าบินไปตื่นตี 3ตี 4เพื่อบินไปมูที่ไหนมานะล่าสุด
ค่ะ อันนี้น้องเห็นจากไหนอ่ะเพราะพี่หลายรอบมากเลย
ที่นครปะ เอ
อ๋อได้ค่ะก็ที่นครพี่ก็ได้มีโอกาสไปกับ
อ
หลวงพี่อุเทนค่ะที่พี่ขวัญศรัทธาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้มีโอกาสที่
อืม อืม
อืม
ท่านได้แบบพาไปแล้วเราก็ไปแต่ว่าเราไปต้องไปเช้าหน่อยเพราะว่าท่านก็ต้องมาจำศีลที่วัดด้วย
อืม
อืม
ค่ะ
อืมเห็นบอกว่าไป
กับตอนกลางคืน
แป๊บนึงขวัญเดินหน้าแป๊บนึงนิดนึงนี่เออโอเคเรียบร้อยเก่งมาก
ที่นั่นมี ค่ะ
เออเอาไปตรงนู้นได้ไหมพี่หน้าใหญ่ พี่รู้เลยฝั่งหนูพี่ตายแน่นอน
เอามาเอามามองตรง
เอออ่ะ
อ่ะโอเค
กลางเดี๋ยวกูถือให้เอา
เออเห็นบอกว่าไปที่นั่นมีแบบเจดีที่แบบทุกคนต้องไปขอเหมือนกันอันนั้นพี่ขวัญก็ไปตั้งใจไปที่นั่นด้วยหรือเปล่า
อืม ค่ะ คือพี่ขวัญวันนั้นพี่ขวัญไปก็ประมาณ7ที่นะคะก็ไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ คู่บ้านคู่เมืองบ้านเราเนาะแล้วก็ได้ไปไหว้พระบรมมหาเจดีย์ลิกธาตุด้วย
อืม
แล้วก็ ได้ไปไหว้ศาลหลักเมืองด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เราทำทุกอย่างเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตแล้วก็
อืม
ความเชื่อของพี่ขวัญน่ะมันรู้สึกว่ามันเป็นแรงผลักดันแล้วก็แรงศรัทธาที่ พี่ขวัญเชื่อว่าที่พี่ขวัญอยู่ได้ทุกวันเนี้ยก็เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ
ใช่เพราะฉะนั้นืไม่
อืม
ม
ว่าเราจะก้าวทุก ทุกก้าวในชีวิตของเราอะพี่ขวัญก็อยากจะอยู่กับสิ่งที่เรารู้สึกว่ามั่นคงปลอดภัยแล้วก็
อืม
การที่พี่ขวัญอยู่กับ ครูบาอาจารย์หลายๆท่านอย่างเงี้ยก็จะมีแง่มุมมีความคิดที่หลากหลายมากขึ้นจะทำให้เรามีสติแล้วก็ทำให้เรามีชีวิตที่มองหลายองค์มากขึ้น
อืม ค่ะ
อืม
หลายด้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ยังเวลาไปอะไรพวกเนี้ยครับเราส่วนใหญ่ขอเรื่องอะไรครับ
ขอเรื่อง กัลยาณมิตรที่ดี
อื
ใช่แล้วก็ขอให้
อืม
ม
เราเริ่มขอเหมือนพี่สาวแล้ว
อืม
ก็คือขอให้เรามีความสุข
ว่า อ๋
เออ
เพราะว่ามีความสุขคือรวมทุกอย่างนะคะ
อ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาเราจะขอเรื่องคู่ใช่ไหม
เออ
อืม
ขอเรื่องเงินขอเรื่องงานแต่พี่สาวขวัญก็คือเขาใช้ชีวิตมีความสุขมาก
อืม มัดรวม
เออ
มัดรวมเลยแล้วขวัญก็ถามว่าพี่แก้วขอพรยังไงเพราะว่าเวลาเราไปขอพรอ่ะเราจะเป็นคนคนแรกและคนสุดท้าย
อืม
แต่พี่ขวัญน่ะจะเป็นคนที่ไปคนสุดท้ายแล้วเสร็จคนแรก
อ๋อ
อืม
แล้วชีวิตเขาก็คือ success มีความสุขที่สุด
เราก็ได้เดินรอยตาม
เธอขอนานเกินไปไง
เราก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะงงขอเยอะไป
เออเออ เออ
เออ
ใช่ตอนหลังเราก็เลยขอว่าแบบขอให้ลูกมีความสุขขอให้สมความปรารถนา
แค่นั้น แต่มีห้อยๆท้ายไหมเอ้ยขอให้มีความรักดีๆสักครั้งหนึ่งเถอะ
เออ
เนี่ย
มีหรือยังขอหรือยังมีขอแบบนี้ยัง
ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกให้ เพราะว่าถ้าเลือกเองมันยากก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เออ
เลือก
นำพามา
อ่
ให้
เลยใช่
า
บอกเขาไหมว่าแบบไหนอยากท่านคะอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้
เออ
พระแม่ลักษมีบอกว่าให้รอก่อน
ให้เราก่อน
เพราะคิวเยอะ
แสดงว่าเราก็ไป request มาแล้ว
ค่ะ
ไป request ท่านมาแล้วใช่ไหมไปขอท่านมาแล้ว
หนู request ทุกองค์ค่ะ
อ่า
เดินแก้เหนื่อยนะ
แล้วตอนไปขอท่าน
ไม่เป็นไรให้มีก่อน คือ แฟนขวัญนอกจาก พอเป็นแฟนนะอย่าเพิ่งคิดเรื่องแต่งงาน
เออ เออ
เออ
คิดเรื่องแก้บนก่อน
เออ
เออ
ว่าแฟนฉันเนี่ยไปบนที่ไหนไปบ้าง
เป็นเรื่องแล้ว
เออ
เป็นเรื่องใช่
เออ
ก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ ฮันนีมูนแก้บนกันไป
อ่าด้วยการแก้บน
เอออืม
ใช่
อันนี้คือมันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราเลยเหรอแบบว่าคือแบบขาดไม่ได้แล้วกับการมูอะไรพวกแบบเนี้ยเนาะ
อืม
คือเวลาขวัญสวดมนต์ขวัญรู้สึกว่า ขวัญมีสติ
อา
แล้วขวัญก็ได้พบเจอเรื่องราวดีๆในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
หรืออะไรที่มันจะไม่ดีเข้ามาขวัญรู้ก่อน
อืม
แล้วขวัญคิดว่าการที่ขวัญเชื่อตามคำสอนคนโบราณ
ค่ะ
หรือว่าตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าที่มีมา 2,000 กว่าปีอะ
อืมอืม ครับ
ขวัญว่าถ้าเกิดว่าเราคิดในมุมโลกนะ ถ้าไม่ work อะไรที่มันไม่ work จริงอะอยู่มานานเป็นพันๆปีถึงทุกวันนี้ไม่ได้หรอก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราเพิ่งเกิดมาเป็น จุลภาคบนโลกใบเนี้ยเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเราต้องเดินตามแนวทางที่มัน success ที่สุดชีวิตเราจะได้มีความเสี่ยงให้น้อย
เออ อืม
อืมแสดงว่าเรา
ที่สุด
อืม
คิดว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราเชื่อเรื่องพวกนี้เรามูมาอะไรอย่างงี้ด้วยไหมเกี่ยวไหมคิด
เพราะ เชื่อพวกคุณ
โอ้โฮว่าชีวิตขวัญแต่ละเรื่องเนี่ยนะ
ว่าไหม
เออ
คือแบบถ้า คือถ้าเกิด ความดีไม่คุ้มอะเราอยู่ไม่ได้เพราะว่าเราก็โดนกระหน่ำเหมือนกันนะ
อืม อืม
อืม
ชีวิตอุษามณีก็แบบ
อืมอืม
โดนทุกทิศทุกทางเหมือนกันแต่เราก็ยัง
อืม
survive อยู่ได้ทุกวันนี้อะค่ะ
อืมก็เพราะส่วนหนึ่งก็มาจากแบบแรงศรัทธาใดๆนี่แหละที่เรา
อืม
ใช
เชื่อ่
ส่วนหนึ่งก็คือการที่ขวัญคิดว่าทำดีได้ดีใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้น
อืม
อืมนะโอเค
อืม โอเคเนาะ
อ่ะแล้วอย่างมีล่าสุด เห็นพี่ขวัญไปเจอรูปตัวเองตอนเด็กเคยเล่น MV ของพี่ตินาเหรอคะ
อ๋อใช่ อันนั้นน่ะคือเข้าใจผิดมาตลอด
ว่า
เพราะว่านึกว่าตัวเองอะเล่นเพลง เล่นเพลงของพี่ตินาเพลงนินจา
อ๋อ
เพราะว่าเราไปถามแม่แม่ก็บอกเพลงนินจาไง
อืม
เอา
เราก็แบบอ๋อเพลงนินจาตั้งแต่เด็ก
เออ
อ่า
ใช่แต่พอตอนหลังอะขวัญมาไลฟ์ใน TikTok
อืม
อืม
แล้วก็มาคุยกับพี่เขาแล้วพี่บอยช่างทำผมอะเขาก็ลองของอะเปิดดูไหนไหนเธอไม่เห็นเธอเลย
เออ
ผมก็แบบว่าเฮ้ยแม่
แม่แกง
โกหกเราเหรอแม่แกล้งเหรอแม่ให้ความหวังเราเหรอว่า
เออ
อืม
เราเล่น MV พี่ตินาแล้วพี่แฟนคลับเขาก็เลยบอกว่าไม่ใช่เป็นเพลงอะไรนะ แค่นี้นะแค่พออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ
ยากละ
เอ
ของพี่ตินา
ก็คือเป็นความเข้าใจ
อ
เป็นอีกเพลงหนึ่ง
ผิด
อืม
แต่ว่าเล่น MV เพลงพี่ตินาชื่อเพลงอะไรนะพี่ใหญ่รู้ปะ จำได้ไหม
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไป search เดี๋ยวไปขึ้นข้างล่างเดี๋ยวไปขึ้นข้างล่าง
ไป search ดูเออเดี๋ยวไปขึ้นเออ
เออเดี๋ยวเราไปขึ้นข้างล่าง
แต่ว่าหนูเล่น
ก็
MV เพลงพี่ตินาจริงๆนะ
อ่าเป็นการ
แต่คนละเพลง
ใช
ยืนยัน่
ซึ่งแฟนคลับหรือชาวบ้านชาวบ้านสองรู้ดี
เพลงอะไรนะลูกหลาน ได้แล้วว่ะ
อ่ะชาวบ้านสองรู้ดีกว่า
ใช่
เชื่อแม่ไม่ได้
เออ
แฟนคลับรู้ดีกว่า
เอ
รู้ดีกว่าตัวเรากับแม่
อีก ต้องขอบคุณใช่ต้องขอบคุณแฟนคลับแล้วเป็นแฟนคลับที่อยู่กับขวัญในไลฟ์อะ
อ เออ
แล้วพอขวัญพูดแป๊บเดียวเขาบอกเลยว่าอันนี้
อืม
อืม
คือเป็นแฟนคลับที่แบบเหมือนอยู่กับขวัญตั้งแต่เด็กอะคือไม่ว่าขวัญจะเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ จะอยู่จุดไหนอะพี่เขาก็จะมาคอยอยู่กับขวัญ support ตลอด
คือถ้าไม่งั้นก็เรียกว่าเราไม่ได้ดู MV กันเลยใช่ไหมถ้าแฟนคลับไม่ได้บอกก็คือเราก็หา
หนูเหรอ
MV เราไม่เจอ
ใช่ก็เราก็คิดว่าพี่ตินาเราเล่น MV พี่ตินาตอนเด็กเหมือนพี่เอชุติมาเหมือนพี่รุ่นพี่หลายๆคนอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็ไม่ได้มีเวลาที่เราจะแบบ
อืม
เปิดดูย้อนของตัวเองไงเพราะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่า
อืม อืม
proud กับตัวเองในการที่เราเป็นดารานึกออกไหมเราแค่รู้ว่าอันนี้เป็นรุ่นพี่ที่เราเคยร่วมงาน
อืม อ่า
แต่พอมาเปิดดูแล้วอ้าวหน้าแตกไม่ใช่
อืม อ่ะโอเคประมาณนี้ครับ
โอเค ประมาณนี้ขอบคุณค่ะพี่ขวัญอินเสิร์ตนิดนึง
ค่ะขอบคุณค่ะ